สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นเองนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Meow Mymint ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ 25 ในช่องของมิ้นแล้วโดยในวันนี้มิ้นจะมาทำคลิป reaction MV เพลงฝันดีค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็ร้องโดยพี่ไบร์ทรพีพงศ์ค่ะ หรือว่าคุณใหญ่จากซีรีส์หอมกลิ่นความรักนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตของพี่ไบร์ทเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเพลงจะออกมาเป็นยังไงบ้าง คือแค่เพลงแบบว่าฝันดีเนี่ยก็รู้สึกว่าเราจะต้องฝันดีแล้วแน่ๆเดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าเราฟังแล้วเราจะฝันดีกันจริงหรือเปล่า ไปดูกัน เรามาดู MV พร้อมกันค่ะทุกคน แค่ขึ้น intro ก็พอแล้วว่ะ
ได้ไหม ถ้าจะเรียกว่าเธอคือคนในฝัน แค่หลับตาก็เจอเธอ
เสียงหวานหวาน
ตรงนั้นเหมือนว่าเราเคยพบเธอหรือแค่ใจฉันละเมอไม่รู้ หอมกลิ่นความรักที่ฉันฝันถึงเสมอ ได้รู้สึกอีกครั้งเมื่อพบเธอแค่เสี้ยวนาทีเท่านั้นใจสองใจก็ผูกพันเหมือนว่าเราเคยสัญญารู้ทันทีเมื่อสบตาห่างไกลกันเท่าไหร
เหมือนเป็นเพลงที่คุณยายร้องให้พ่อจอมเขาจริงๆค่ะ
ก็ไม่เกินหัวใจ จากนี้เธอจะเจอแต่ฝันดีจะทำให้ทุกคืนเธอฝันดี
ฝันหวาน
จับมือฉันไว้ก็พอ ถ้าเธอคือคนของฉันและฉันคือคนของเธอ ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าจะได้เจอคนที่ฉันรอคนเดียวที่ฉันจะรักจะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจไม่ขอรักใครอีกเลย
ฟังแล้วเหมือนจะฝันดีจริงๆค่ะ เสียงพี่ไบร์ทละมุนหูมาก
เธอคือคนของฉัน ฉันคือคนของเธอ
เหมือนโดนจีบ
ห่างไกลกันเท่าไร
เรามาช่วยคุณรพีพงษ์ร้องกันค่ะ
ก็ ไม่เกินหัวใจ จากนี้เธอจะเจอแต่ฝันดีจะทำให้ทุกคืนเธอฝันดี จับมือฉันไว้ก็พอ ถ้าเธอคือคนของฉันและฉันคือคนของเธอ ไม่อยากเชื่อ เลยนะว่าจะได้เจอคนที่ฉันรอ คนเดียวที่ฉันจะรัก จะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจ ไม่ขอรักใครอีกเลย เธอคือคนของฉัน ฉันคือคนของเธอ ความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจ ไม่ขอรักใครอีกเลย
ฟินเฟอร์ เขินอะเขินทั้งสีทั้ง MV เลย
จะเจอแต่ฝันดี
อุ้ยมีเบื้องหลังด้วยมาดูกัน
จะฝันดี ร้องผิด ไม่ทุกอย่าง เฮ้ย ขอโทษ
เอ็นดู ก็คือเป็นพระเอกที่แบบดื้อมาก น่ารักค่ะ สุดยอด เขิน ก็หลังจากที่โชว์ MV จบแล้วนะคะมินก็รู้สึกว่าแบบ เขินอะ เกิดอะไรก็ไม่รู้ เขินทั้งเสียงหวานๆของพี่ไบร์ทแล้วก็เขินทั้งตัว MV ของคุณใหญ่กับพ่อจอมเลย ก็คือแบบความรักของเขามันช่าง หอมหวาน หอมกลิ่นความรักสมกับชื่อเรื่องก็คือเราจะหาคนแบบนี้ได้จากที่ไหน คนแบบคุณใหญ่เราจะไปขุดจากที่ไหนคะทุกคน เราจะต้องทำบุญสักกี่ชาติแล้วเราจะต้องไปกู้ชาติกันเราถึงจะแบบเจอคนรักที่ดีขนาดนี้อะแล้วมันก็เป็นเพลงที่ถ่ายทอดความรู้สึกของคุณใหญ่ที่มีต่อพ่อจอมได้ดีมากๆเลยนะคะ คนที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้นะคะ ก็คือพี่แอมนั่นเองค่ะ ก็คือพี่แอมก็สามารถเขียนเนื้อเพลงออกมา แล้วก็ทำนองออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าทำนองเพลงนี้เข้ากับเนื้อเสียงของพี่ไบร์ทมากๆ คือพี่ไบร์ทเขาจะเป็นคนที่เสียงนุ่มทุ้มแล้วก็เสียงน่าฟังอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ แต่พอแบบได้มาร้องเพลงเนี้ยก็ยิ่งหวานหูแล้วก็น่าฟังละมุนสุดๆ ก็คืออวยยศไปเลยค่ะ เพราะว่ามันดีมากๆ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะฟังพี่ไบร์ทออกซิงเกิลใหม่เยอะๆนะคะ ซึ่งมินก็เริ่มจะร้องเพลงนี้ได้ในท่อนฮุกได้แล้วค่ะ แต่ท่อนแรกๆเนี่ยอาจจะต้องไปฝึกเพิ่มเติมนะคะ ขอชื่นชมเลยค่ะว่าพี่ไบร์ทพี่แอมเนี่ยเก่งมากๆ ก็คือทำเพลงนี้ออกมาได้แบบได้อย่างดี ดนตรีก็จะมีความร่วมสมัยนะคะ ฟังง่าย ก็คือเหมือนเป็นความรักของคนยุค 2470 สู่คนปี 2566 ได้แบบดีเยี่ยมเลยค่ะกลมกล่อมมากๆ ก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือว่ากดคอมเมนต์เพื่อกำลังใจมิกได้นะคะ ก็ในวันนี้นะคะมิกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
จากนี้เธอจะเจอแต่ฝันดี จะทำให้ทุกคืนเธอฝันดี จับมือฉันไว้ก็พอ ถ้าเธอคือคนของฉัน และฉันคือคนของเธอ ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าจะได้เจอคนที่ฉันรอ คนเดียวที่ฉันจะรัก จะรักแค่เธอคนเดียวก็พอ ความรักของฉันให้เธอหมดทั้งใจ ไม่ขอรักใครอีกเลย